สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำไก่หวานกันนะฮะก็ เราซื้อสันในไก่มาหนึ่งกิโลนะครับอันนี้เป็นสูตรสำหรับหนึ่งกิโลเนาะ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันไปสัก สามถึงสี่ ช้อนนะฮะ ใช้ไฟกลางก็พอนะครับผมแล้วก็ ใช้หอมแดงซอยนะครับสักสิบหัว นี่นะครับ ผัดให้หอมนะแต่ยังไม่ต้องให้เหลืองนะครับผม หลงตามาได้ไงเนี่ยลูกนี้ ร่วงลงไปละเดี๋ยวเก็บอีกทีหนึ่ง โอเคพอเริ่มหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่นะครับไก่แล้วก็หั่น ให้พอชิ้นพอดีคำนะครับ นะประมาณนี้นะครับไก่สันในไก่จะสุกง่ายหน่อยนะครับผม แล้วก็เนื้อนุ่มด้วยนะครับ ไก่หวานเนี่ยทำเยอะๆแล้วก็ทำเสร็จก็ใส่ทัพเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นได้นะครับเก็บไว้กินได้หลายวันนะครับเป็นอาทิตย์นะ ทำแบบทำเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะเอาไปทำ ราดข้าวกินกับพวกแกงเผ็ดๆก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทำพวกข้าวคลุกกะปิก็ได้นะ นี่นะครับเราเปลี่ยนเป็นไฟแรงนะครับผม ผัดให้เนื้อไก่มันเริ่มขาวนะครับช่วงนี้ก็ ลงเครื่องปรุงได้นะครับผม เครื่องปรุงก็ น้ำมันหอยนะครับง่ายๆเลย สามช้อนนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับสามช้อนนะฮะ ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนนะครับผม ผัดให้เข้ากันนะ ช่วงนี้ยังไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเราใส่สุดท้ายเลยเนาะ เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผัดไปก่อนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้น้ำจากตัวไก่มันออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปหน่อยนึงนะครับ ให้มันเสมอกับตัวไก่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ เติมน้ำเปล่าไปประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะครับ ด้วยไฟอ่อน ให้ไก่มันนุ่มนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลช่วงนี้จะทำให้ไก่มันแข็งเนาะ น้ำตาลจะไปรัดตัวไก่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะครับ รอจนน้ำมันงวดนะครับ จนน้ำมันขลุกขลิกนะฮะ ช่วงนี้เราเติมเกลือลงไปนะครับ ใครไม่ใช้เกลือจะใช้น้ำปลาก็ได้นะครับผม เราเติมเกลือไปประมาณสัก นี่นะ เศษหนึ่งส่วนสามช้อนนะครับ เดี๋ยวพอน้ำงวดเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พอน้ำมันเริ่มแห้งนะครับ เริ่ม จะขลุกขลิกแล้วนะครับ เราก็ให้มันเหลือน้ำประมาณนี้พอนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปได้นะครับ ตาลปี๊บเราใส่ไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ นะครับ ช่วงที่เราลงน้ำตาลนะครับ เราก็ ลดไฟมาเป็นไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไฟแรงเดี๋ยวน้ำตาลมันจะไหม้นะ นะครับ ละลายน้ำตาลก่อนนะฮะ ตอนนี้พอน้ำตาลมันละลาย เข้ากับน้ำซอสนะครับ มันก็จะทำให้ไก่เราสีสวยแล้วก็มันวาวขึ้นนะครับ เพิ่มความหอมหวานนะครับ รสชาติก็จะดีขึ้นนะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไฟอ่อนไป อีกสักพักหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เคี่ยวมาประมาณสักห้านาทีนะครับ เราก็จะได้ไก่หวาน ฉ่ำๆสีสวยๆแบบนี้นะครับผม ก็ ใครจะทานข้าวก็ตักราดข้าวได้เลยนะข้าวสวยนะครับ ใครที่จะเก็บไว้นะ ก็พักให้เย็นก่อนแล้วก็ตักใส่กล่องพวกทัพเปอร์แวร์ไว้นะเวลาจะมาทานก็แค่มาอุ่นหรือมาเวฟก็ได้แล้วนะครับผม นะปิดแก๊สได้เลยนะครับ แค่นี้เราก็ได้ ไก่หวานอร่อยอร่อยหอมหอมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมเอาไปลองทำดูนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ